สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมกับสาระสุขภาพเพื่อการดูแลตัวเองอย่างสมดุลค่ะ มีผู้ป่วยหลายรายเลยนะคะ ที่ปล่อยให้อาการชาตามร่างกายเป็นเรื่องเล็กน้อย โดยไม่มีการปรึกษาแพทย์ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น เนื่องจากอาการดังกล่าวไม่สร้างความเดือดร้อนต่อผู้ป่วย นอกจากเกิดความรำคาญ แต่หากอาการชามากขึ้นจนไม่รู้สึกเจ็บ อาจมีโอกาสเกิดบาดแผลได้ง่ายขึ้น เพราะขาดกลไกการป้องกันตัวเองจากของร้อนหรือของมีคม ดังเช่นแขกรับเชิญจากจังหวัดขอนแก่น ที่คุณฟ้ารุ่นรุ่งไปติดตามเรื่องราวของเธอ เพื่อนำมาเป็นอุทาหรณ์ในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลำปาง
ค่ะ ดีค่ะ
พี่ลำปางคะร้านที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นร้านของพี่ลำปางเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอ้โห ชุดเยอะแยะมากมายนี่จัดคนเดียวเรียงคนเดียวขายคนเดียวเลย
ใช่ คนเดียว
เหนื่อยไหมคะเวลาที่มาจัด
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่เนาะ
แต่จัดเสร็จขายดีมันก็หายเหนื่อย
นี่แหละประเด็น <laughs> นะคะนะทุกอย่างนะคะที่สำคัญเราต้องมีกำลังที่จะแบบทำไหวด้วยนะคะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่า
<chuckles> จ้ะ จ้ะ
เขาเรียกว่าหินตกใส่เท้าเล็บหลุดไม่เคยรู้สึก
ไม่รู้
คืออาการมันเป็นยังไงคะ
เล็บหลุดพี่เข้าบ้านลูกสาวทักก็จะบอกแม่เป็นไรบอกเป็นไรมองบอกไม่รู้สึก มันชา
ชาตั้งแต่ตรงไหน
ชาไปครึ่งซีกเลยข้างขวาพี่
ด้านขวานี้คือทั้งแถบเลย
ใช่
จนถึงปลายเท้า
ใช่
ไอ้ที่ว่าเราเล็บหลุดคืออาจจะไปเตะอะไรก็ไม่ทราบ
ไม่รู้สึก
แล้วก็เดินมาเรื่อยสบายใจเหมือนไม่โดนอะไร
เดินเรื่อย จ้ะ ใช่
ได้ไปหาหมอไหมคะ
ไปก็ให้ยามากินวันหนึ่งพี่จะกินยาประมาณ6
ค่ะ
เม็ด
6 เม็ดต่อวัน
ต่อวัน
กินมานานแค่ไหนแล้วคะ
พี่กินมา2 ปีจะ3 ปี ก็เลยบอกว่าจะเลิกกินวันนั้นพี่เลิกกิน พอดีวิทยุหลานเราเข้าบ้าน
ค่ะ
ก็เลยนอนฟัง ก็ฟังอยู่ก็บอกเออเบ้อเกิน ก็ปิดไว้วันหลังมาพี่ก็ไปเปิดฟังอีก
ค่ะ
ก็แบบเก่าบอกมันจะจริงเหรอ
อ๋อ
พี่ก็เลยเอ้าลองดูอะไรก็ลองมาหมดแล้วพี่ก็เลยลองสั่งมากิน
ค่ะ
กิน3 วันแรกนี่มันจะร้อนตามที่พี่เป็นนะร้อน
ค่ะไอ้ที่ว่าซีกขวาที่ว่าเราชาเราเริ่มมีความรู้สึกว่ามันร้อนเหรอคะ
ร้อน
จากที่ไม่เคยรู้สึกเตะ เล็บหลุดอะไรก็ไม่เคยรู้สึก แต่มีความรู้สึกร้อนละ
เพราะมีขวดที่3
ค่ะ
ขวดที่3พี่เดินไปก้อนหินมันหล่นใส่เท้าพี่พี่เจ็บโอ้ปวดบอกโอ้ความรู้สึกพี่กลับคืนมาแล้วบอก
โอ้โห
ก็เลยบอกว่าของเขาดี
คือ
<chuckles>
3 ขวดเนาะ
ใช่
เจ็บมากไหมคะวันนั้น
เจ็บ
โอ้โหนะ
ก็ความรู้สึกเก่าๆตั้งแต่2 ปีก่อนพี่ไปเตะอะไรมันจะเจ็บแต่ก่อนเตะไม่รู้ไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสั่งมากินก็เลยบอกว่าน้ำเห็ดน่ะดีก็แนะนำคนข้างๆกิน
ค่ะทีนี้เนี่ยคือต่อให้ไม่เจ็บนะเอาแค่ลูบรู้สึกไหมคะ
รู้แล้ว
ตอนนี้รู้แล้วเนาะอาการที่ว่านิ้วล็อกกำได้ปกติ
จำได้
แล้วคือเวลาจะหยิบจะจับแต่ละอย่างแล้วโอ้โหดูสิตั้งกี่ตัวเนาะ
ใช่ ก็ดี
แล้ว เนาะคือพอมันแล้วยิ่งเป็นข้างขวาคือเป็นข้างที่เราใช้งาน
ข้างที่เราทำงาน
โอ้ปกติมันยิ่งถ้าใครไม่เป็นเนี่ยขอบอกได้เลยว่ามันไม่รู้หรอกว่า
ไม่รู้หรอก เราเดินนี่ยังกับคนแก่ไปตลาดนี่เราจะชาเราจะหนักเท้าเราพอเรากินน้ำเห็ดเข้าไปนี่ตัวจะเบา
ค่ะ
ตัวเบาตื่นตอนเช้านี่กระชุ่มกระชวย
ค่ะ ค่ะ
เออ
โอ้เหมือนได้แบบ
มีคนทักว่ากินน้ำเห็ดแล้วผิวพรรณดีเขาบอกแต่ก่อนพี่กินยาพี่จะเป็นซีดเป็นซีดๆแต่เขาฟ้าเขาก็เห็น
ค่ะ ค่ะ
พี่แต่ก่อน
ก็คือตอนนี้นอกจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วผิวพรรณยังกลับมาสดชื่นสดใสอีกด้วยนะคะโอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะวันนี้ทางรายการนะคะมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะเป็นของขวัญที่ฟ้ารุ่นรุ่งเตรียมมาฝากค่ะนะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ อ๋อขอบคุณจ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ
ละเลยเพียงนิดปัญหาสุขภาพก็อาจจะลุกลามบานปลายจนแก้ไขไม่ทันค่ะลุกขึ้นมาใส่ใจสุขภาพของคุณก่อนที่จะสายเกินไปโดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติสนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ